เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาของเราหลังจากที่เมื่อวานนะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับการอะไรคะรักษาความสะอาดของร่างกายไปแล้วนะคะ
ไปไหม
วันน
ไปี้
นะ
เราจะมา เรียนรู้เกี่ยวกับ อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ร่างกายของเราแข็ง แรงนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนครูหนิงมีเพลงมาฝากด้วย เดี๋ยวเราจะมาเต้นประกอบเพลง
โอ้ย
กันโอเคไหม ไหนใครอยากเต้นยกมือขึ้นให้ครูหนิงดูหน่อย โอเคว้าวเดี๋ยว
เย้
น้องเพลงเต้นนะ
เราจะมาเต้นกัน
ก่อนไม่ทันไม่ก่อน
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ นุกไหมคะ สนุกไหมคะ อ้าวสนุกนะคะอ่าทีนี้มาดู วันนี้นะคะ วิธีการอีกหนึ่งวิธีการที่อ่าจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงก็คือ การอะไรคะ วันนี้ครูหนิงจะมาชวนเด็กๆออกกำลังกาย อ่า จะมาชวนเด็กๆออกกำลังกายวิธีการที่จะทำให้อ่าสุขภาพร่างกายของเด็กๆแข็งแรงนอกจากการอะไรคะ การ ร่างกายแล้วอย่างก็คือการออกกำลังกายอ่า เพราะว่าการออกกำลังกายจะเป็นการ อ่าทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงแล้วก็
ยากเหรอ
ช่วยเผาผลาญอ่าขนมสารอาหารที่เรากินเข้าไปนะคะจะทำให้ ร่างกายของเราแข็งแรงอ่ามาดูวิธีการออกกำลังกายของเด็กๆบ้างไหน ใคร
ไม่เอา
เคยออกกำลังกายบ้างยกมือขึ้นให้ครูหนิงดูหน่อย เคยออกกำลังกายไหม อ่าออกกำลังกายแบบไหนบ้างคะบอกครูหนิงอยากรู้จังพูดให้ครูหนิงฟังหน่อย ออโต้ออกกำลังกายเคยออกกำลังกายไหมครับ
ไม่ออกแบบ
แบบยังไง อ่าแบบไหน อ่าอย่างเช่นที่เราเต้นไปเมื่อกี้เต้นประกอบเพลงไปเมื่อกี้ ก็คือการออกกำลังกายได้เหมือนกันนะคะก็เรียกว่าเป็นการออกกำลังกายคือเต้นประกอบเพลงเมื่อกี้อ่าซึ่งวิธีการออกกำลังกายมีได้หลายอย่างเลยเช่นการ นี่การวิ่งใช่ไหมคะการกระโดด การเอ็กซ์ไซส์แบบนี้ก็ถือเป็นการออกกำลัง กายนะคะ
ออก
นอกจากการออกกำลังกายแบบนี้แล้วนะคะ อ่าแล้วก็การเต้นประกอบเพลงแล้วก็จะมี แบบนี้ก็คือการ เล่นกีฬา ใช่ไหมการเล่นกีฬาก็ถือเป็นการออกกำลังกายเหมือนกัน อ่ามาดูซิว่าเด็กๆรู้จักอะไรบ้างในนี้ อ่ารู้จักกีฬาอะไรบ้างมาดูอันแรกอันนี้เลย
อะไรบ้างเออ
เขากำลังเล่นอะไรลูก
หนึ่ง
รู้จักไหมนี่ นี่มีอะไรด้วยแบบเนี้ย มีอะไรคะ อันนี้ก็คืออันแรกก็คือการอะไรลูก เล่นแบดมินตันใช่ไหม อ่า อันนี้ก็คือกีฬาแบดมินตัน อันที่สองนี่เขากำลังออกกำลังกายโดยการเล่นอะไรนี่คะ
เรียนต้องเสียงดัง
เล่นอะไรหนูรู้จักไหม
นั่งดี
อันนี้ก็คือการเล่นโยคะใช่ไหม เคยเล่นไหมโยคะ เคยไหมคะ
ออโต้เคยเล่นโยคะ
อ่าอันที่สองก็คือเขากำลังเล่นโยคะ อันที่สามอันนี้คุณหญิงว่าเด็กๆต้องชอบแน่นอนเลยนี่ อันเนี้ยเขากำลังเล่นอะไรกัน เล่นอะไรนี่
ด้วย
เล่นอะไรครับ
แต่
เหมือนกับที่
ป่า
อ่า อันนี้ก็คือการเล่นลูกบอล การเตะฟุตบอลใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็
อย่าจับ
อันนี้คืออะไรลูก เขากำลังเล่นอะไรคะ อ่า เขากำลังเล่นสเก็ตใช่ไหม ใช่ไหมนี่ มีรองเท้า มีล้ออย่างเขาเรียกว่าการเล่นสเก็ตใช่ไหมคะ อ่า ส่วนอีกคนนึง สองคนนี้ เด็กๆลองดูซิเขากำลังทำอะไรลูก อ่า เขากำลังทำอะไรคะ เขากำลัง
อ่า
แล้วก็ทำอะไรดูดิดู
วิ่ง
อ่า
ดิ
ใช่ไหมคะ
ดูโทรศัพท์ลูกมาฟัง
ร่างกาย
อ่าเขากำลังวิ่ง
คุณหญิงก่อนเร็ว
อ่า ส่วนอีกสองคนนี้กำลังทำอะไรคะ
โต้สองคนนี้เขาทำอะไร
เขากำลังทำอะไร
ๆเล่นสเก็ตบอร์ด
เห็นด้วยเลย
เอาที่ที่
เขากำลังเล่นวอลเลย์ใช่ไหมคะ อ้าว อ่า มีเล่นแบดมินตัน มีเล่นโยคะ มีเล่นฟุตบอล มีเล่นสเก็ต แล้วก็มีวิ่ง การวิ่งนะคะ แล้วก็มีการ เล่น ลูกบอล อันนี้ก็คือการเล่นกีฬา ซึ่งก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเหมือนกันนะคะ อ่า มาดู การบ้านของเราวันนี้ อ่า มาดูการบ้านของเราวันนี้นะคะ
ตรงข้าง
อ่า ให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ อ่า หน้านี้นะ เหมือนที่ครูหนิงกำลังเปิดนี่ อันนี้คือการบ้านของเราวันนี้นะคะ เด็กๆ
แม่
อ่า มาดูซิเขาบอกให้เรา
นี่คุณหนิง
ทำอะไร อ่า เขาบอกว่า อ่า เขาบอกว่านะคะ ให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูก ทับภาพ อันไหนที่เป็นส่วนประกอบของ อ่า ทับภาพอันไหนที่เป็นส่วนประกอบของ อ่า อุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ เด็กๆเห็นไหมอุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้ามีอะไรบ้าง มี อันแรกก็คือ นี่อันนี้ก็คือไม้แบดมินตันใช่ไหมคะอ่า
ไหนแม่ดู อันนี้แบบ
มีไม้แบดมินตันมี
ไหน เดี๋ยว
รองเท้าใช้สำหรับวิ่งออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็มีอะไรด้วยนี่ลูก มี หมวกเอาไว้ใส่กันร้อนเวลาเรา
เรื่องอะไร
ออกไปออกกำลังกายข้างนอกกลางแจ้งก็ต้องใส่หมวกป้องกันอากาศร้อนนะคะอ้าวเรามาดูอันแรกอันแรกคือไม้แบดมินตัน มาดูซิระหว่างอันที่หนึ่งอันเนี้ยกับอันที่สอง อันไหนจะที่ประกอบออกมาแล้วที่เอามารวมกันแล้วมันจะเป็นเหมือน อันที่หนึ่งอันแรกเลยมีอะไรคะมีวงกลมแบบนี้มีตะข่ายเหมือนกันเลยแบบนี้ ใช่ไหม อ่าแล้วก็มีที่จับเหมือนกันเลยนี่ไม้อันที่หนึ่งกับอันที่สองมีที่จับเหมือนกันแต่สิ่งที่
ครับ
เอาไป
จะไม่เหมือนกันก็คือ
อ๋อ
อันไหนอันนี้
มีอันไม้ตรงกลางเห็นไหมคะ
เหมือนกันไหม
อ่าตัวอันแรกของเขา
เหมือน มันเป็นสีเหมือนกัน
มันเป็นตรงๆหรือมันเป็นหยักๆเป็นตรงๆหรือเป็นหยัก
นี้ มันตรงไหมมันตรงไหมดู
ๆมันตรงหรือมันหยัก
ตรงไหม ตรงครับ
อ่ามันตรงเพราะฉะนั้นระหว่างอันที่หนึ่งกับอันที่สองอันไหนที่มันตรงครับ อันที่สองก็คือมันตรงเราก็
อันที่หนึ่งอันที่สองอันอันที่ สอง
ขีดเครื่องหมายถูกทับแบบนี้เลยอึ๊บ
เครื่องหมายถูก
อ่า
ไม่เสีย
ทีนี้มาดูอันต่อมารองเท้านะคะ
นี่นี่เรียกแล้วเนี่ย
รองเท้านะคะอ่าระหว่างรองเท้าคู่ที่หนึ่งกับรองเท้าคู่ที่สอง
อันที่สี่
อ่ารองเท้าที่อยู่ข้างหน้ามันมีอะไรลูกตรงนี้มันเป็นรูปอะไร
ตัว มีจุดไหม
วงกลมใช่ไหมหรือเป็นรูปดาว
วงกลมไหม
อ่าอันเนี้ยเป็นวงกลมอันเนี้ยเป็นรูปดาว สังเกตดูอันไหนที่เป็นข้างหน้ามันเป็นรูปวงกลมเพราะฉะนั้น ต้องขีดอันที่หนึ่งหรืออันที่สอง
อันที่สองที่สอง
อันที่หนึ่งหรืออันที่สอง
อันที่สอง
อันนี้อันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะ ส่วนอันนี้เป็นอันที่สองนะขีดอันที่หนึ่งและอันที่สอง
อันที่หนึ่งอันที่สอง
อันที่
นี่นี่
หนึ่งอันที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะเออ
อันที่ ดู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 
ใช่ไหม อ่ามาดูอันต่อมา อันนี้ค่ะรูปหมวก อ่า หมวกของเราเขามีรูปเขามีอะไรอยู่ข้างหน้าด้วยนี่สัญลักษณ์ตัวอะไรคะ ตัวอะไรตัว
ไปโอเค
S อยู่ข้างหน้าใช่ไหมเราก็มาหาดูสิว่าอันไหนที่มีตัว
เก่งมาก
S อยู่ด้วย ตัวที่หนึ่งใช่ไหมใช่ตัว S ไหม
ตัวเอส ไปนี้
อันนี้ใช่ตัว S ไหมไม่ใช่ต
อันไหนเอัส
วที่สองตัวเนี้ยใช่ตัว S หรือยัง ใช่หรือยังครับ
ไม่ใช่
ใช่หรือยัง
ดูดู
ใช่แล้วเราก็ขีดเครื่องหมาย
จุดเครื่องหมายถูกตัวเอส
แบบ
โอ้ย
นี้โอเค
ไม่ใช่
ทำได้ไหมคะ การบ้านของเรา
ทำได้ไหม
ได้
ทำได้เอาอ
ได้
ได้ไหมีครับอ่าวันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการ
ก ได้
ออกกำลังกายอ่าการออกกำลังกายทำได้แบบไหนบ้างก็คือหนึ่งเต้นประกอบเพลงก็ถือเป็นการออกกำลังกายใช่ไหม
ได้
อ่าเด็กๆวิ่งเล่นการหยอกกันก็ถือเป็นการออกกำลัง กายแล้วก็
ทำได้ไหม
ได้
การเล่นกีฬาชนิด
ทำได้ไหม
ได้
ต่างๆ เช่น เล่นแบด เล่นสเก็ต อ่าเตะลูกบอล ใช่ไหมคะ เล่นวอลเลย์อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการออก
ก็จะคะ
ตัวเอง
กำลัง กายนะคะอ่า
นี่
การออกกำลังกายจะช่วยทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง แล้วก็ช่วยทำให้ในเรื่องทำให้ อ่า หุ่นของเราอ่ะ สวยไม่อ้วนใช่ไหมคะ
ร่างกายอะไร
ไม่ผอมจนเกินไป
ให้ร่างกาย
อ่าอันนี้ก็คือประโยชน์ของการออกกำลัง
แข็ง
กายนะคะเด็กๆอ่าเดี๋ยววันนี้ เราเจอกันแค่นี้นะคะเด็กๆ พรุ่งนี้ครูหนิงจะ
เดี๋ยวพูดเลยไม่พูดเลย
การเรียนของเราครูหนิงจะส่งเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เราจะไม่เจอกันในซูมนะคะ จะเจอกับ Teacher ซาร่ากับ Teacher เรนเท่านั้น เพราะว่าพรุ่งนี้ครูหนิงจะไปฉีดวัคซีนนะคะ อ่าเดี๋ยวครูหนิงจะส่งเป็นคลิปวิดีโอการเรียนไว้ให้ โอเค เดี๋ยววันนี้เจอกันแค่นี้นะคะเด็กๆ เหมือนอ่าบ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ